โอ้โหมีเชือกอยู่สองเส้นครับซ้อนกันเป็นเดาะได้นะครับไม่มีปัญหาสำหรับซูซูวินเลยนะครับสุดยอดจริงๆครับเพื่อนๆครับโอ้โห ท่านโชคดีมากครับที่ได้มาชมเธอนะครับชินลงเป็นการแสดงตะกร้อลีลาของพม่ามาตั้งแต่1,000 ถึง 1,500 ปีโอ้โหมีพร้อมกันอีกต่างหากนะครับโอ้โห เพิ่งเคยเห็นผมก็เพิ่งเคยเจอนะครับอันนี้ฮะ โอ้ ครับ โอเคครับ นี่ก็มีการกวัดแกว่งเชือกสองเส้นนะครับเชือกสองเส้นครับในทิศทางตรงกันข้ามกันนะครับซูซูวินบอกมีอะไรยากกว่านี้ไหมพี่ ซูวินเรามาดูกันนะครับว่าเธอจะทำได้สักแค่ไหนเธอทำได้ทุกอย่างนะครับโอ้ไม่มีอะไรรบกวนเธอได้เลยนะครับ แกว่งเชือกอีกต่างหากโอ้ ซูซูวินกินอะไรมาถึงได้เก่งขนาดนี้โอ้โหสุดยอดครับ ยังไม่พอครับ มีแถมท้ายครับมีแถมท้ายครับผมบอกแล้วว่าเธอมีสารพัดเหลือเกินครับดูกันไม่หวาดไม่ไหวครับ ตอนนั้นจะทำอะไรอีก
啊，这去这去。
อ๋อมีการแกว่งเชือกเป็นสี่ทิศทางนะครับโอ้โห โอ้โห อะไรกันนักกันหนาเข้าไปแล้ว ดอลูก แกว่งเชือกอ๋อ
啊，这是我မန္တလေး
เก้าเนี่ย เก้าเนี่ยโซ่เนี่ย
ကြိုက်တယ်
ใจเด้ I love you ครับผมรักคุณ ขอบพระคุณทุกท่านมากครับที่ให้การให้กำลังใจนะครับให้กำลังใจครับซูซูวินแล้วก็คณะชินลงจากมันดาเลครับคณะชินลงจากมันดาเลครับก็เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของทั้งสองชาตินะครับที่ว่าคณะชินลงเต็มรูปแบบนะครับได้เดินทางมาอย่างถูกต้องตามกฎหมายนะครับมีพาสปอร์ตมีวีซ่าเรียบร้อยไม่ได้หนีเข้าเมืองมานะครับขอบพระคุณทุกท่านมากเลยนะครับ ซูซอเต็มซูซองดูโซโซโลแล้วก็น้องซูซูวินครับในช่วงนี้นะครับเรียนเชิญทุกท่านเลยนะครับจะมีขนม